สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุพามาดูบ้านสวนสาริกาแปลงเล็กติดชายคลองขนาดหนึ่งไร่เก้าสิบตารางวาค่ะ เป็นที่สวนเดิมนะคะ มีบ้านเก่าๆสองหลังนะคะ อย่างที่เห็นก็คือจะเป็นบ้านไม้ แต่ก็ยังมีคนเช่าอยู่นะคะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็คือจะอยู่ติดชายคลอง ค่ะ ที่สำคัญนะคะ แปลงนี้ค่ะ อยู่ในทำเลที่สวยมากๆเลยนะคะ ก็คือทางเข้ามาค่ะ ติด กับถนนที่เป็นซอย ที่ดินของอุทยานพระพิฆเนศนครนายกเลยนะคะ หน้าแปลงที่ดินเนี่ยค่ะ ถ้าวิ่งตามถนนสาธารณะแปลงนี้ไปค่ะ ก็เป็นร้านอาหารสเต็กเลียบคลองค่ะ ก็ถือว่าเป็นแปลงที่สำหรับท่านที่อยากจะใช้อยู่อาศัย หรือจะมาทำกิจการร้านอาหารคาเฟ่นะคะ ก็คือสวยมากๆเลย เดี๋ยวอุพาเข้าไปดูข้างในค่ะ ทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือแยกประชาเกษมนะคะ แล้วก็มาตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าพระพิฆเนศค่ะ ที่ดินของเราก็จะเป็นถนนเข้ามาแบบนี้เลยนะ จากตรงนี้ไปถึงถนนที่วิ่งอยู่ค่ะ ก็คือ เลี้ยวตรงไปก็จะเป็นวัดเขาแดงนะคะ เราเลี้ยวเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็จะตามไฟฟ้าแล้วก็ถนนลาดยางสาธารณะมาเลยนะคะ ตรงติดกันก็คือจะเป็นอุทยานพระพิฆเนศ ค่ะ นี่ก็คือเป็น แนวเขตของอุทยานพระพิฆเนศนะคะ แปลงนี้ก็ สามารถที่จะเดินข้ามไปได้นะคะ ก็คือเป็นบ้านหลังนี้นะคะ เลียบกับคลอง ซึ่งตอนนี้ได้ยินอยู่ก็คือเป็นฝายน้ำล้นนะ ตรงนี้จะเป็นบ้านพร้อมสวนผลไม้แปลงเล็กขนาดหนึ่งไร่เก้าสิบตารางวาค่ะ ประกาศขายอยู่ที่สองล้านห้าแสนบาทนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พามาดูบริเวณรอบนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปล่าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปนะคะ ที่ดินจะอยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะรถสามารถวิ่งสวนกันได้ค่ะ สำหรับท่านที่อยากหาบ้านสวนหรือว่าร้านอาหารริมน้ำนะคะ แปลงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มาก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็น้ำจะไหลมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้กว้างประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะคะ แล้วก็รั้วนี้ก็คืออุทยานพระพิฆเนศค่ะ ซึ่งเดิมตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ แต่ปิดไว้แล้วค่ะ เป็นอุทยานพระพิฆเนศ เมืองนครนายกนะคะ เป็นสะพานข้ามคลองนะคะ ข้างหน้าก็คือเป็นถนนที่เลี้ยวขวาไปแยกประชาเกษมเพียงสองร้อยเมตรนะคะ แปลงที่ดินค่ะ ตรงนี้จะเป็นขนาด หนึ่งไร่กับอีกเก้าสิบตารางวาค่ะ หลักเขตนะคะ เป็นที่ดินมรดกค่ะ ก็แบ่งขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ยกเป็น ถนนภาวะจำยอมนะคะ ก็ มีไฟฟ้าเข้าไป ต้นมะยงชิดต้นใหญ่นะคะ สองต้น เข้ามาตอนนี้อูก็มาบรรยากาศที่ฝนใกล้ตกค่ะ ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับฝาย ทดน้ำค่ะ ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้เป็นบ้านสวนแบบเดิมๆสองหลังนะคะ ตอนนี้เจ้าของให้เช่าอยู่อาศัยค่ะ เจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ แมวสวยไหม นี่แมวสวยๆ นี่คือเป็นตัวบ้านนะคะ ตอนนี้ให้เช่าอยู่ ค่ะ แล้วก็อีกหลังนึงเป็นบ้านดั้งเดิมค่ะ เป็นบ้านไม้แบบมีใต้ถุนยกสูงค่ะ หลังนี้นะ เดี๋ยวอุพาเข้าดูนะคะ มีศาลพระภูมินะคะ ขออนุญาตเปิดทางให้ผู้ดูแล ตรงนี้ก็จะเป็น มะยงชิดมะม่วงค่ะ นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณบ้าน โล่งเตียนค่ะ ข้างหลังก็เป็นที่นานะคะ ตรงนี้เป็นที่สวนที่ถมแล้ว ตรงนี้ก็มีบ่อน้ำเดิมค่ะ ไม่ได้ใช้แล้วก็ ยกตั้งศาลพระภูมิขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นรอบ บ้านหลังแรกค่ะ เราสามารถมาตกแต่งเป็นร้านอาหารหรือยกบ้านใหม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นฝายน้ำ ที่อู๊ดถ่ายให้เห็นเมื่อกี้ อันนั้นก็จะเป็นอุทยานพระพิฆเนศค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าฝนก็ค่อนข้างที่จะมีหญ้าขึ้นนะคะ แต่เป็นคลองที่กว้างน้ำไหล ตรงนี้ก็จะมีต้นมะรุมต้นกล้วยค่ะ น่าสนใจนะคะ ถือว่าได้ทำเลที่อยู่ในเมืองตำบลสาริกา ใกล้อุทยานพระพิฆเนศเราสามารถทำเป็นจุดเช็คอินร้านอาหารหรือ ประกอบกิจการได้ค่ะ ที่สำคัญก็คือ ขอบของที่ดินติดกับคลองด้วยนะคะ ร่มเย็นมากๆค่ะ เป็นที่ดินแปลงเล็กค่ะ ทำเลสวยเดินทางง่ายค่ะ อ่ะก็จะมีเป็นต้นมะยงชิดต้นใหญ่ๆเลยนะ เป็นที่ดินดั้งเดิม คุณพ่อแบ่งให้นะคะ ที่ดินติดชายคลองนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือเป็นหลักเขตนะคะ เป็นรั้ว ค่ะ ไปตรงนี้ ค่อนข้างกว้างเลยนะ หนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะมีบ่อนิดนึง อาจจะต้องถมหรือว่าพัฒนาให้สวยได้ค่ะ อันนี้อุมาบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ น้ำใสนะคะ เป็นเหมือน บ่อที่ทิ้งร้างไว้แล้วก็ มีหญ้าขึ้นพอฝนตกน้ำก็ ขังนิดเดียวนะคะ ไม่ใช่แบบบ่อที่เป็นน้ำเน่าค่ะ ปรับ ถมได้เลย ตรงนี้ก็จะมีต้นมะยงชิดกับมะม่วงค่ะ เนี่ยค่ะหลักเขตนะ ค่ะบ้านหลังนี้ก็มีผู้อยู่อาศัยนะคะ เจ้าของให้เช่าอยู่ค่ะ เป็นบ้านแบบโบราณนะคะ ดูชุ่มชื่นมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะได้แปลงนี้ เนี่ยค่ะหลักเขตนะ แปลงนี้ติดเข้าไป แล้วก็ติดไปกับคลองเลยนะคะ เป็นร้านสเต็กขอบคลองนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นถนนยกสาธารณะ เขตที่ดินก็ เป็นตรงนี้ไปเลยค่ะ นี้อยู่ที่ท้ายของแปลงที่ดิน ก็จะมีเป็นต้นขนุน ต้นนี้ค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ จะมีต้นมะยงชิดอยู่ตรงนี้นะ ติดกับคลองค่ะ ตรงนี้ก็ทำเป็นท่าน้ำเก่าๆไว้นะ อย่างข้างๆเขาก็จัดสวนเป็นสเต็กเลียบคลอง เป็นร้านอาหารนั่งชิลค่ะ เป็นร้านสเต็กในสวนนะ เนี่ยค่ะ สวยนะหนึ่งไร่หนึ่งงานกำลังพอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กก็คือต้นไม้ที่เราเก็บไว้ก็จะมีเป็นมะยงชิดมะม่วง ขนุน นอกนั้นก็เป็นที่โล่งข้อเสียตรงนี้ก็จะมีบ่อตรงเนี้ยประมาณ ยี่สิบ ตารางวาอีกนะ เราสามารถที่จะถมหรือปรับปรุงให้สวยงามได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พาไปดูโหดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศคือเป็นสวนแล้วก็ติดคลองนะคะ ด้านหลังก็เป็นทุ่งนาค่ะ สงบร่มเย็นไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในสาริกานะคะ แล้วถ้าเกิดเรายกบ้านขึ้น สอง ชั้นเป็นตึก สอง ชั้นนะคะ เป็นเทอเรสชมวิวก็สามารถเห็นภูเขาสาริกาได้เลยค่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้ที่สุดก็คืออุทยานพระพิฆเนศเนาะ ถ้าเรามาทำกิจการที่แปลงที่ดินนี้นะคะ สามารถบอกเพื่อนๆเลยว่าโอเค ที่ดินหรือว่าร้านอาหารของเราหรือบ้านพักของเราอยู่ติดกับอุทยานพระพิฆเนศนะคะ แล้วบรรยากาศนะคะคือตรงนี้ค่ะ แปลงที่ดินนะคะสามารถเดินนะคะ ข้ามจุดที่เป็นประตูระบายน้ำคลองได้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะ สนใจนะคะ ติดต่อนัดดูที่ดินแปลงนี้ด่วนๆนะคะ นัดแม่อูที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด ค่ะ แปลงนี้มาแบบถูกๆเลยนะคะ ยกแปลงหนึ่งไร่เก้าสิบตารางวาโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนบ้านสองหลังเพียง สองล้านห้าแสนบาทนะคะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ